มันจบแล้วมันจบ
โอเคได้แล้วได้ครบไฟแล้ว
แม่งโคตรน่ากลัวเลย โอ้โห
เออเออดีแหละได้บรรยากาศได้ซึโอ้ย
อันนี้ครับ
ตกแล้วโคมไฟกูตกเข้าเนี่ย
เล่าเรื่องผี
คือถึงไหนแล้วนะไอถึงไอตอนนี้ยัง
ไอตอนที่แม่งห้อยอ่ะ
เออไอตอนนั้นอะที่มันจะเป็นแบบไอ้หมุนๆใช่ปะแล้วแม่งห้อยอยู่ไงคือกูงงมากเลยแล้วครูแม่งแบบครูแม่งก็ไม่สนใจแล้วแม่งหล่นมาเองไอ้เหี้ยแม่งหล่นมาเองแล้วแม่งไม่เห็นเป็นไรด้วยแล้วมันจะร้องทำเหี้ยอะไรกูยังงงเลย แล้วไอ้เรื่องที่สองกูจำได้เลย พวกมึงรู้จักเออไอ มึงพอจะนึกภาพออกเลยใช่ปะมันเป็นแบบรวมๆไป รวมๆอ่ะแล้วมันจะมีอยู่สไลเดอร์หนึ่งอ่ะซึ่งทางนี้เป็นบันไดใช่ปะ ขึ้นมาแล้วมันก็จะมีที่ยืนแบบราวจับแล้วข้างไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีสไลเดอร์หล่นมาสองข้าง
อ๋ออ๋อ อ๋อรู้จักอยู่รู้จักอยู่
แล้วก็อีกถัดไปมันก็จะมีไอ้ที่หมุนอะที่กูบอกอะเออที่หมุนที่มันแบบได้อะ
อ่าฮะ
แล้วพอถัดไปอะมันจะเป็นสไลเดอร์ แบบวนแบบนี้ไว้แบบเป็นแบบเนี้ย เออแบบนั้นอะเออแล้วค่อยหล่นลงไปอะใช่ป่ะ
เออ
ไม่ใช่แบบมันเป็นทางตรงเลยมันเป็นทางเลี้ยวแบบ เลี้ยววนอะเลี้ยววนเออใช่ป่ะ มันเป็นเลี้ยววนอะคือกูจำได้มันเลี้ยววนอะคือถ้ามันเป็นสไลเดอร์ตรงอะมันยังพอเห็นคนเว้ยแต่มันเป็นทางแบบเลี้ยวอะซึ่งกูไม่รู้ว่ามันมีคนอยู่ด้านล่างเว้ยไอ้เหี้ยคือตอนนั้นอะที่กูลงไปอะคือกูอะใส่รองเท้าลงไปด้วยเว้ยไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูนั่งแบบเนี้ยกูนั่งเหยียดขาสุดตีนไอ้เหี้ยกูนั่งเหยียดแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วพอกูลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูเบรกไม่ทันไอ้เหี้ยกูเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงไอ้เหี้ยเหมือนฉากในละครนะมึงเคยเห็นไอ้ตอนที่แบบแม่งหันมาตอนโดนรถชนบ้าแบบ
อ่า
อืมไอ้เหี้ยแล้วรถค่อยค่อยมาไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยประมาณนั้นอะ
แล้วยังไง
แต่แม่งแบบ
มึงสไลด์
ไอ้เหี้ยแล้วพอกูลงมาพอกูสไลด์ลงมาปุ๊บไอ้เหี้ยคือมึงจำได้ที่กูเหยียบสุดตีนอะ
อ่าฮะ
กูไปสุดตีนเลยอะสมมตินี่ตีนด้วยแล้วนี่คือเด็กผู้หญิงคนเนี้ยแม่งนอนอยู่อย่างเงี้ยแม่งแบบเหมือนพยายามจะยืนแล้วอะ แล้วตอนนั้นอะกูแม่งหล่นลงมาแล้วไง
แล้ว
แล้วเด็กแม่งหันมาพอดีอะ
มึงสไลด์
แล้วไอ้ตีนนี่ว่ะเผลอแม่งแบบไปเตะโดนหน้ามันอะกูจำได้คนที่เตะอะมันชื่อไอ้เมษา ไม่ชื่อไอ้เมษาเว้ยแต่ไอ้ตอนอนุบาลไม่ชื่อเมษาอ่ะพอกูลงไปอ่ะมันถีบไอ้เหี้ยโอ้ยอะสมมตินั่ง
เมส
ไปเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งหันมาพอดีเต็มหน้าเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจำได้ตรงนั้นตอนนั้นมีรอยตีนกูด้วยไอ้เหี้ย มีรอยรองเท้ากูด้วย
ไอ้เหี้ย
แบบติดตรงแก้วเงี้ยติดตรงครึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยติดตรงครึ่งไว้เงี้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นรอยรองเท้ากูอะ
รอย รอยตีน
เหี้ยเออตอนนั้นมัน เป็นอะไรที่โคตรรู้สึกผิดเลยอะไอ้ เหี้ยแต่กูไม่ผิดนะเว้ยเพราะว่ามันมาเอง
มันมาเองนี่คือยังไง แหม่ตอนแรกนึกว่าสไลเดอร์ไปเหี้ยกระโดดถีบกระเด็นเป็น5 เมตรตกบันไดเหี้ย อ่ะ
คือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นว่าคือแบบ มันเป็นค้างไว้แบบกูยันหน้ามันไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็หล่นลงไป <laughs> เหี้ยแล้วก็กลับไปนอนเหมือนเดิมไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย แล้ว มีเรื่องเล่าที่แบบมึงเคยเจอผีไหม
เคยเจ็บไม่เคยไม่เคยแต่มึงจำไอ้ตอนนั้นได้ที่กูเล่าอ่ะผีโครงกะโหลกจะมาขับรถแทนอ่ะ
เอาเชี่ย เออ อ่ะมึงเล่าดิมึงเล่ามึงเล่าดิ
มึงจำได้ไหม
เออ
ที่กูเคยเล่าในโรงเรียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเล่าดิ จะได้แบบ
เออได้ละ
จะได้มีบรรยากาศ
คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นคือตอนเนี้ยที่บ้านกูอ่ะเป็นอำเภอแสมสารใช่ป่ะคือตอนเนี้ยกูอยู่แสมสาร และกูอ่ะเป็นเด็กแสมสาร
อ่า
ใช่ป่ะบ้านเกิดกูอยู่เนี่ย แล้วหลังจากนั้นอ่ะมัน มัน
ชิบหายละ มึงจะมารับคาโต้กูไอ้เหี้ยอ๋ออ๋อกูโดนแอคชั่นกับไททันนี่โอ้โหไอ้เหี้ยขนม
ได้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 โอเค
ขนมเต็มหน้ากูเลยอะ
เออคือตอนนั้นอ่ะแม่งเป็นช่วงที่พ่อย่ากูมาเว้ยคือย่ากูอะเป็นคนของแก่งเว้ยเอ้ยขอนแก่น
<laughs> คน คนแก่ง
เป็นคือย่ากูอะเป็นคนขอนแก่นเว้ยซึ่งย่ากูอะเป็นแม่ของพ่อแท้ๆกูเว้ยใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มันยังมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่กูไปกินอ่ะชื่อร้านครัวแสมสารใช่ป่ะซึ่งตอนนั้นอะมันเป็นช่วงที่กูกินอ่ะกินแล้วมันอิ่มมากๆอะตอนนั้นกูว่าอยู่ประมาณอนุบาลเหมือนเดิมอ่ะอนุบาลสองอ่ะกูจำได้เลยไอ้เหี้ยนั่งรถนั่งรถกูจำได้ณปัจจุบันรถไอ้ที่กูนั่งอยู่มันก็ยังอยู่นะเว้ย ซึ่งตอนนั้นอ่ะคือเขากินคือพ่อกับย่ากูยังกินไม่เสร็จเว้ยแต่กูอะกินอิ่มแล้วกูเลยไปนั่งรอในรถแล้วกูลืมว่ากูอะลืมเอาโทรศัพท์มาจากบ้านเนี่ยบ้านที่กูอยู่เนี่ยเอาไปเว้ยแล้วคือตอนนั้นกูแบบคือช่วงนั้นเป็นช่วงมืดแล้วอะสองทุ่มอะ1 ทุ่ม2 ทุ่มได้อะน่าจะประมาณ2 ทุ่มได้อะไอ้เหี้ยแล้วหลังจากนั้นอะแม่งแบบ กูคิดไปเองเว้ยว่ามันมีผีโครงกะโหลกอะ <laughs> ผีโครงกะโหลกไอ้เหี้ย
ฮะโคมกะโหลก
แม่งแม่งจะมาขับรถแทนกูอะ แม่งจะมาขับรถแทนกูเว้ยเหี้ย แม่งแม่งคือตอนนั้นกูร้องเลยเหี้ยคือกูนึกถึงไอ้คำว่าผีโครงกะโหลกจะมาขับรถเนี่ยกูร้องเลยเหี้ยร้องในรถไม่มีใครได้ยินด้วยนะแต่กูอะตอนนั้นอะกูอะเปิดประตูไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย แล้วกูก็แบบทุบให้พี่พนักงานอยู่ดีพี่พนักงานคนหนึ่งผ่านมาแล้วเขาก็บอกพ่อกูให้เปิดประตูไอ้เหี้ยแล้ว เปิดออกมาไอ้เหี้ยกูโคตรดีใจเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูจะโดนผีโครงกะโหลกจะจับลักพาตัวไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ผีโคมกะโหลก
โดนแม่งโดนผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เหี้ยผีโคมกะโหลก
ซึ่งในความคิดกูอะผีโครงกะโหลกไม่มีเรืองแสงได้เลยไอ้เหี้ยแบบมีแสงขาวๆรอบๆตัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยผีเขี้ยวน้ำคำเหรอเหี้ยผีเขี้ยวน้ำคำ ผีเขี้ยวน้ำคำเนี่ย
เออแล้ว เออมีอะไรจะเล่าอีกวะมึงอ่ะ
เอ้ย ไอ้นี่ไง
กูกำลังนึกอยู่วะ
ไอ้ตอนที่พวกเราไปแบบไปวัดอะ ไอ้วัดอะไรนะ
อืม
ไม่ใช่วัดหลวงพ่ออีนะ
ว่าน้องงูเหลือม น้องงูเหลือม <laughs>
ไอ้ ไอ้ตอนนั้นที่พวกเราไปวัดกันใช่ไหมไอ้สัวจำได้ไหม ไอ้เหี้ยกวดนั้น
อ๋อจำได้จำได้ทำไม
กวดนั่งไปไอ้ทีไอ้เหี้ยแม่งนั่งรถไปบนรถบัสไปใช่ไหมเฮ้ยก้านกล้วยเอ้ยนกอีสานเอ้ยพญานาคไอ้เหี้ยนั่งไปพูดไปไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยสรุปแล้วเป็นไงไอ้เหี้ยไม่คิดอยู่เนี้ย
ไอ้เหี้ย แม่งชี้ไอ้สัสคือมึงก็ว่าไอ้เหี้ย คือมึงแบบตอนนั้นอะ ที่มึงเลือกด้านหลังอะไอ้เหี้ย มึงเลือกนั่งด้านหลังอะแล้วแบบกูเป็นคนเมารถบัสอะ
อืม
ไอ้เหี้ยนั่งไปนั่งมาไอ้สัสแม่งอาการกำเริบไอ้เหี้ยอยู่รู้สึกจะอ้วกไอ้เหี้ย มึงนึกถึงบูมเมอร์ใน Left 4 Dead ไอ้เหี้ยสภาพกูแบบนั้นเลย
อ๋อไอ้เหี้ยคือตอนแรกอ่ะเหมือนมึงโดนผีเข้าสิงอยู่ดีมันก็ ไอ้เหี้ยเก่งตัวฉับพลันเนี่ยอยู่ที่เก่งตัวฉับพลันกูไอ้เหี้ยขำ
ไอ้เหี้ย
กูจำได้ว่ากูโดนไอ้แนทแม่งจับกูกินเลยเหี้ย จับกูกินเข้าเลยไอ้เหี้ยมึงเห็นกูปะล่ะ
ตอนนั้นกูไม่เห็นไอ้
เมื่อคืนมึงนอนหลับปะเอ้ยไม่ใช่เมื่อคืนเนี่ยไอ้วันนั้นที่เราไปค้างคืนในที่เขาค่ายพุทธบุตรกันอะมึงนอนหลับปะ
เออ เข้าบุตรบุตรเอากูขอบอกเลยนะ
นอนหลับ
ร้อนชิบหาย
เออ
แม่งร้อนแบบคืออยู่ๆแม่งก็ร้อนอ่ะคือเขามีแอร์เขามีอะไรเว้ยแต่กูนอนแล้วแบบ ไอ้เหี้ยร้อนว่ะไอ้สัส คือ
คือตอนอะคือตรงที่กูนอนอะมันเป็นแอร์ผ่านมาพอดีเว้ย เออนั่นแหละถ้ามึงเห็นแถวกูที่กูอยู่อะเออมันจะมีแอร์ส่งมาพอดีอะคือตอนแรกอะกูห่มมาห่มไปไอ้เหี้ยเปิดว่าห่มมาหนาวเข้าว่าห่มปุ๊บไอ้เหี้ยร้อนพอจะเอาขาออกปุ๊บไอ้เหี้ยกลัวผีมาจับขาอีกกูเหี้ยหลายอย่างเลยกูอะ
มึงจะกลัวอะไรวะไอ้เหี้ยมึงก็แบบ <coughs> เอาผ้าห่มไว้ตรงเอวดิ มันจะได้แบบ
กูรู้ละเล่าเรื่องผียังไงให้ไม่กลัวเนี่ยกูมีเอเลี่ยน
เอเลียน <laughs> ไอตอนที่พวกเราที่กูไปนอนนะ คือกูอ่ะเป็นคนตัวใหญ่
เออ
แล้วพอนอนไปอ่ะแม่งก็เลยแบบ
อืม
เหมือนเตียงนอนแม่งเล็กไปเลยอ่ะแล้วพอกูนอนใช่ไหม
คือ <laughs> คือไอ้ฟิลกูจำได้เลยอะคือตอนที่กูนอนอยู่อะแล้วไอเตอร์อะไอเตอร์กับไอ้กุลอะ แม่งคือกูนอนอยู่อย่างเงี้ยกูนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วไอเตอร์ไอ้กุลอะแม่งนอนอยู่ข้างบนหัวกูอะ
อ่ะฮะ
แล้วแม่งคุยกันเพราะแม่งนอนไม่หลับไอ้เหี้ยแล้วครูเขามาครูอะไรนะที่เขาสอนประวัติอะชื่ออะไรนะไอ้ฟิล
สอบประวัติ ชิบหายแล้ว <laughs> ประวัติ
เออ ครูที่เขาสอนประวัติแม่งเขาเดินมาไอ้เหี้ยแล้วเขารู้ด้วยว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะแม่งคุยกันอ่ะแล้วเขาบอกว่าให้ลุกเอาที่นอนอ่ะกูเลยลืมตาไอ้เหี้ยนึกเป็นกูไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่งเป็นไอ้กุลกับไอ้เตยไอ้เหี้ยได้ไปนอนข้างครูไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ได้โดนแยกทวีปเลยไอ้เหี้ย
ที่นอน VIP เลย
ไอ้เหี้ยแม่งคุยอยู่ดีเสียงหายไปเลยคือตอนนั้นแบบกูแกล้งเราแบบ
ไอ้เหี้ยแกล้งหลับ คือจะของกูอ่ะ
คือครูเดินมาพอดีกูเห็นเงาแล้วเฮียกูเห็นเงาแล้วกูแบบ คือตอนแรกกูนอนไม่อยู่แล้วเว้ยกูไม่ได้ยืนอ่ะกูไม่ใช่ไม่ยืนเนี่ยกูไม่ได้นั่งอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮีย
สรุปมันจะนอนหรือมันจะยืนวะ
เดี๋ยว กูจำได้เลย
เออเออตอนที่กูนอนอ่ะ ตอนที่กูนอนอ่ะของกูอะมันจะนอนขวาสุดเลยเว้ยขวาสุดที่มันเป็นแบบที่นั่งให้พระนั่งอ่ะเออ แล้วทีเนี้ย
อืม
ตรงนั้นแม่งไม่มีแอร์เว้ย คือแอร์มันแบบกว่าจะเข้าแต่ละทีมันน้อยมาก แล้วแบบผ้าห่มมึงแบบ มึงห่มไปมึงก็ร้อนตายหายอะ ผ้าห่มเอามาทำไมไม่รู้แล้วประเด็นคือหมอนอ่ะเขาจะมีให้แบบไปหยิบหมอนไปหยิบผ้าห่มอ่ะ กูหยิบหมอนมาสองอันอ่ะคือกูกะว่าจะเอาไว้ให้เพื่อนแต่เพื่อนแม่งได้แล้วใช่ไหมกูเลยเอาแม่งมาสองอันนะนอนแม่งสองอันเลย ไอ้เหี้ย คืนนั้นอ่ะกูนอนไม่หลับเพราะว่า คือของกูอ่ะ นอนขวาสุดก็จริงอ่ะแต่ คือเขาจะนอนติดติดกันใช่ไหมตรงด้านขวาของกูอ่ะเออ
เออใช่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 
แล้วทีเนี้ย ของกูอ่ะ ไม่มีใครนอนกับกูเลยแม่งไปนอนกับเพื่อนคนอื่นหมดเลยอ่ะมีกูคนเดียวนอนอ่ะแบบนอนโดดเดี่ยวไอ้เหี้ยแม่งคนอื่นแม่งไปพูดคุยเหี้ยอะไรต่างๆนานา แล้วครูแม่งก็ไม่รู้ด้วยนะไอ้เหี้ย อีก
เออเฮียนึกถึงการพูดคุยไอ้เหี้ยข้างบนนั้นแม่งไงสัตว์แม่งมีคนร้องไห้ด้วยไอ้เหี้ย เหี้ยร้องอ่ะไอ้ฟุกหรือไอ้โฟงเนี่ยแม่งร้องไห้ไอ้เหี้ยโดนใครไม่รู้แกล้งไอ้สัตว์แกล้งเอาหมอนฟาดหัวทีเดียวไอ้เหี้ยมันเป็นหมอนไม่ใช่หมอนธรรมดาไอ้เหี้ยมันเป็นหมอนลมอ่ะหมอนลมไอ้เหี้ยฟาดหัวไอ้ฟุกหรือไอ้โฟกทีเดียวไอ้เหี้ยแม่งร้องไอ้เหี้ย
ใคร เออ เหี้ย แม่งเจ็บจริงนะเว้ย โดนไปแบบ
เออเหี้ยกูเคยโดน
โดนไปไม่ตลกอ่ะ
กูจำได้ว่ากูเคยโดน เอ้ยเออให้มึงเล่าก่อน
โดนไปทีนี้คือแบบไม่ตลกไอ้เหี้ยโดนทีมันเหมือนแบบ โอ้ เฮ้ย
นึกถึงการเล่นกับพี่อ่ะมึงมีพี่ต่างจังหวัดปะ
โดน ฮะไม่มีพี่ทางกัน
มึงมี
พี่พี่กูเนี่ยที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
อ่ะไม่มีไม่มี มึงเคยเล่นกับพี่แบบรุนแรงแค่ไหนวะ
ฮะ ไม่เคยเล่นกับพี่เคยทะเลาะกันอย่างเดียว
มึงเคยเล่นกับพี่แรง
แต่ก็เคย
ไอ้เหี้ยกูจำได้อะว่ากูอะมีพี่อยู่คนหนึ่งอะเป็นพี่ไม่แท้เว้ย คือกูในบ้านเนี่ยกูมีพี่ไม่แท้หมดเลยเว้ยเหี้ย ไม่ใช่บ้านนี้ดิกูจำได้อะ ที่อยุธยากูมีญาติอยู่คนหนึ่งที่เป็นญาติสนิทเว้ยญาติสนิทอะคุยกันประจำเลยไม่ใช่คุยกันประจำดิเป็นญาติสนิทแบบเหมือนญาติสนิทครอบครัวเดียวกันไหนเหี้ย
เออ อะฮะ
เออประมาณนั้นอะเขาอยู่อยุธยาใช่ปะเขาอยู่อยุธยาแล้วก็เขาแบบ
อยุธยา
เออ แล้วแบบแม่ง คือตอนนั้นอะกูไปอยุธยาประมาณตอนนั้นประมาณกูอยู่ปสองได้เออกูอยู่ปสามได้ปสองปสอง กูจำได้อะ กูอะ ไปกับเพื่อนกูเว้ยต่างจังหวัดมันชื่อไอ้ปันเว้ยไอ้ปันมันมีน้องมันชื่อว่าไอ้ปุ๊ก
อ่า
เออไอ้ปันเนี่ยมันเป็นผู้หญิงน้องมันก็เป็นผู้หญิงไอ้ปันกับไอ้ปุ๊กเนี่ย ก็ไปนอนอยู่ในบ้านย่าญาติกูอะไปนอนอยู่ในบ้านป้ากูอะบ้านป้ากูที่อยู่ต่างจังหวัดปกติอะเพื่อนเพื่อนต่างจังหวัดกูอะไอ้ปันอะมันจะอยู่ปทุมเว้ยคือตอนนั้นอะมันเป็นช่วงปิดเทอมเว้ยใช่ปะ
อ่าฮะ
มันเป็นช่วงปิดเทอมก็ไปกันที่อยุธยาไป เหมือนไปเที่ยวไอ้เหี้ยไปแบบไปเที่ยวอะไรไปวัดอะไรประมาณนั้นอะ คือก่อนที่จะไปวัดอะคือเราต้องค้างกันก่อนคืนนึงอะค้างที่บ้านป้ากูคืนนึงอะมันก็เป็นบ้านเป็นหลังเลยอะเป็นบ้านหลังเลยแหละ คือเขาก็อยู่กันแบบ เออใช่ มีลุงมีป้าบ้านที่อยุธยานะไม่ใช่บ้านเดียวกันอะเป็น บ้านต่างจังหวัดอะมึงเข้าใจปะ
อือฮึ
เออประมาณนั้นอะมีโกเอ้ยไม่ใช่ดิ คนที่เขาอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีป้ากูแล้วก็ลุงแล้วก็พี่พี่ก็คือลูกของป้ากับปู่ป้ากับเออตาเอ้ยไม่ใช่ตาดิป้ากับลุง
อ่าฮะ
เออ
เอ
นั่นแหละนั่นแหละเขาเป็นลูกกันไอ้เหี้ยอย่ามาสนใจเลยกูพูดผิด แล้วหลังจากนั้นอะกูจำได้อะกูกับมันจะมีอยู่สองเหตุการณ์เว้ยที่กูเล่นกันอะคือตอนแรกอะที่เล่นอะ กูจำได้เว้ยคือ จะเอาเรื่องไหนก่อนเรื่องที่กูเล่นเล่นเล่นมวยปั้มกับที่บ้านป้าที่ปทุมหรือว่าเล่นเล่นมวยปั้มกับพี่กู พี่ไม่แท้กูที่ปทุมอะมึงจะให้กูเล่าอันไหนก่อน
ไอ้เหี้ย
ว่าเล่นมวยปล้ำครับพี่
เออ อ่าเล่ามา
มึงจะให้กูเล่าเรื่องอะไรเอออยุธยาหรือว่าปทุม
ชิบหายละ เออ
คือเรื่องมันไม่เหมือนกันด้วย
เอาเรื่องเล่าตอนที่มึงเล่นมวยก่อนด้วยกันนะ
โอเคเล่นเล่นเนี่ยกูจะเล่าไปตอนนี้ก่อนแล้วกันคือตอนที่กูไป ตอนนั้นกูก็อยู่ปสองมันปสองเทอมหนึ่ง
อ่าฮะ
ปสองเทอมหนึ่งก็ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหม่ๆเลยเฮียปิดเทอมหมาดๆเลยเฮียหมัดใหม่เลย แล้วหลังจากนั้นอะแม่งแบบคือตอนนั้นอะพี่กูอะก็มาที่บ้านกูเหมือนกันเว้ยที่ไม่ใช่ที่พี่ที่บ้านดิกูอะไปปทุมและป้าที่อยุธยากับลุงที่อยู่อยุธยาแล้วก็เอาง่ายทั้งบ้านที่อยุธยาป้าลุงพี่อะ เขามาที่เขาก็มาเที่ยวที่บ้านปทุมเนี่ยซึ่งเขาก็มาบ่อยนะ
อ่า
มาบ้างเป็นบางทีอ่ะเพราะว่าที่ปทุมมันเป็นครอบครัวใหญ่ๆอ่ะ เอ้ยเออประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งเล่าไปมันก็อธิบายยากอยู่พอสมควรเพราะ มันนานเนาะเอาเรื่องนี้ไปเลยแล้วกูจะเจาะจงไปเรื่องที่เล่นไม้ปั้มเลยกูจำได้ว่าคือตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบแบดไอ้ปันแบดโก กำลังชาร์จแบตอยู่แล้วตอนนั้นดูทีวีแล้วแม่งข้ามโฆษณาแล้วพี่กูอะอาบน้ำเสร็จพอดีอะแล้วหลังจากนั้นอะแม่งเขาเล่นมวยปั้มกันอะคือตอนนั้นอะกูอะเข้าไปตีพี่กูเว้ย แล้วกูอะเข้าไปตีพี่กูอะแล้วพี่กูก็จะเหมือนเล่นด้วยเหี้ยเล่นหมดเลยเหี้ยคือตอนนั้นกูจำได้เลยเหี้ย
มึงโดนพี่จับ
แม่งแบบ
RKO อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไอ้แม่งจับกูอะ ผลักลงไปเว้ยไอ้เหี้ยซึ่งมันเป็นที่นอนแบบเนี้ยแบบราบแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเออที่นอนแบบราบกับพื้นแบบเนี้ย
อ่ะฮะ
ซึ่งมันบางกว่ากูอะ เออมันเป็นแบบราบบางบางประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยซึ่งมันแบบผลักกูลงไปอะซึ่งกูก็เขิมเจนาลีนจิกฉีกเข้าตัวกูหมดเลยไอ้เหี้ยแม่งแบบ พุ่งผ่านหมดเลยเหี้ยอยู่ดีก็คึกอยากไปเล่นกับพี่ไอ้เหี้ยต่างไอ้ปันไอ้ปุ๊กลุมเข้าพี่ไอ้เหี้ยพี่กูแม่งปาดเก่งที่หมายไอ้เหี้ย จับไอ้ปุ๊ก อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วไอ้ปุ๊กมันพุ่งไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็พุ่งมาต่อไอ้เหี้ยไม่ใครแตะตัวพี่กูได้เลยไอ้เหี้ยแล้วกูจำได้ตอนนั้นมันมีกล่องเปล่ากล่องประมาณเนี้ย เออกล่องประมาณเนี้ยกูเอามาสวมหัวตัวเองแล้วกูมาชนพี่อ่ะพี่กูอะ กล่องกูไปอะกล่องตอนที่กูกำลังสวมตัวอยู่อะซึ่งตัวนั้นตอนนั้นกูอะกำลังแบบ ตัวเล็กๆอยู่เลยอะผลักไปกูแม่งแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยล้มทั้งยืนไอ้เหี้ย แล้วกูจำได้เลย แม่งไอ้ปันแม่งโดนแบบ คือตอนนั้นอะคือมันเป็นท่าเดียวที่พี่กูอะเลิกเล่นแล้วคือสมมุติเนี่ยไอ้ปันนะเว้ยเนี่ยปันนะเว้ยมันกอดพี่กูกอดไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ จับไปลงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย จับไปแบบคือตอนแรกกูไม่ได้ทำเหมือนหรอกคือกูเขาสะบัดไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วก็จี้จี้จี้ตรงเอวกูอะแล้วก็บอกยอมอะกูก็บอกว่ายอมเขาก็ จี้มันนั่นแหละจี้กูตบหน้ากูแบบกูไปแตะหน้าพี่พี่เขาบอก
โดนช็อตโดนช็อต
โอ้ย ทรมานเลยเหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยกูตีกูแบบไม่ได้ตีดิ ลูบหน้าเขาอะแบบเนี้ยคือแบบเขาลูบหน้ากูทำอย่างเงี้ยกูนอนอย่างเงี้ยแล้วกูลูบหน้าเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ เพิ่มระดับความเจ็บปวดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนช็อตไฟฟ้า
มันเป็นอะไรที่แบบโคตรทรมานเลยกูจะบอกให้ เออแล้วตอนที่ปทุมอ่ะอันนึง
อู้อู้อู้
ซึ่งตอนที่ปทุมอ่ะ มันจะเป็นตอนที่ ช่วงที่ไปปิดเทอมตอนนั้นที่กูเคยเล่าให้ฟังอ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ดินานละ ประมาณนั้นใช่ปะ
อ่าอ่า
แล้ว ตอนนั้นอ่ะไอ้ปันกับไอ้ปุ๊ก ก็ไปด้วย เออไปนอนเล่นอะ ประมาณนั้นที่กูเขาบอกว่าจะไปวัดกันนั่นแหละเขาก็ต้องนอนค้างที่ปทุมคืนนึง แล้วก็ไป งานต่อเลยไปวัดแล้วก็กลับมา ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ไปหรอกซึ่งตอนนั้นเป็นตอนดึกเลยไงคือเขากินข้าวกินอะไรเสร็จเขาก็ไปนอนเล่นอยู่ในห้อง ซึ่งเปิดประตูไปก็นั่งดูทีวีกันปกติปกติปกติ ปกตินะเว้ย
ชิบหายแล้วล่าสุด
คือแบบนั่งนั่งดูอย่างเงี้ย
ปกติไม่เป็น
แล้วพี่กูอยู่อะแล้วหลังจากนั้นกูก็อยากเล่นเล่นมวยปล้ำแบบนั้นอ่ะ เอี้ยกูแตะกูแบบกูไปแตะตัวพี่กูหนึ่งสองไอ้เหี้ยพี่เขาแบบจับกูแบบ ไอ้เหี้ยคือมันเป็นที่นอนแบบยกสูงเว้ยเหี้ยที่นอนแบบเออเป็นยังไงอะแบบเป็นที่นอนแบบเหลี่ยมเหลี่ยมไม้วางที่เขาจะเป็นยังไงวะ แบบนอนข้างบนไอหัวนอนเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนตู้เก๊ะเก็บของอะแบบตู้กระจกแบบนั้นอะแนวประมาณนั้นอะแล้วมันจะเป็นแบบยกสูงแบบไม่ได้ยกแบบมีรูข้างล่างนะเว้ยเป็นแบบเป็นแผ่นเป็นไม้อะเหี้ยเป็นไม้วางไว้แล้วก็เอาที่นอนทับไว้อีกทีอะเออมันก็จะดูสูงๆหน่อย ใช่ป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วหลังจากนั้นอะ พี่เขาอะจับกูแบบ ไอ้เหี้ยเขาจับกูอะแล้วหลังจากนั้นแม่งก็จับไอ้ปันจับไอ้ปุ๊กทุ่มอะกูจำว่าตอนนั้น กูโดนอะจับทุ่มด้านล่างไอ้เหี้ยโคตรจุกเลยไอ้เหี้ยกูโดนจับด้านล่างพื้นแบบไอ้ จับกูทุ่มไอ้เหี้ยอะไรวะคือตอนนั้นไอ้เหี้ยไอ้กูกับไอ้ปุ๊กอะน้องไอ้ปันอะแม่งแม่งนอนอยู่ที่พื้นอะเหมือนแบบเหมือนจะยอมแพ้แล้วอะแต่ไอ้ปันอะแม่งอยู่มุมเว้ยอะสมมติอะกูเล่นไอ้โซนตรงเนี้ย แม่งเป็นโซนที่กูเล่นอยู่ใช่ป่ะแล้วถัดไปจากตรงเนี้ยมันจะเป็นที่นอนเว้ย
อ่ะ
เออที่นอนอะ ที่นอนใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
แล้วหลังจากไปมันก็มีมุมที่นอนมันชิดเข้าไปอ่ะแล้วมันก็จะมีแบบ มุมแบบเนี้ย จะทำยังไงดีวะเออมุมแบบเนี้ย ที่ตรงใกล้แบบ จะยังไงดีวะ ตรงดีวะ อันเนี้ยที่นอนนะเว้ย ที่นอน
อ่าอ่าอ่า
อืม
เนี่ยนะครับการพูดแล้วเห็นภาพ <laughs>
ที่นอนอ่ะ เออตรงเนี้ยแม่งเป็นที่นอนเว้ย แล้ว ไอ้ตรงเนี้ย แม่งเป็นกำแพงอ่ะ เข้าใจไหมอันเนี้ยโซนที่กูเล่นอยู่โซนถัดไปจากโซนนี้ก็เป็นประตูออกไปได้เลยเป็นประตูออกไปอย่างเงี้ยเปิดประตูเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็เข้ามาเล่นมวยปล้ำกันนะเออแล้วตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่นอนใช่ปะ เป็นจุดที่นอนอ่ะซึ่งมันอยู่ไอ้ตรงชิดไปฝั่งเนี้ย ชิดไปฝั่งนี้เลยเว้ย ชิดไปตรงกำแพงตรงเนี้ยเนี่ยหัวนอน แล้วมันจะมีไอ้มุมเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย มุมเล็กๆอยู่ตรงนี้เว้ย ซึ่งมันจะมีมุมแบบมุมแบบนั้นอะเออมึงเคยเห็นปะ มุมห้องแบบเนี้ย
อ๋อเคยเคยเคย
เห็นปะ เออมุมห้องแบบนั้นอะเออแบบนั้นอะ ซึ่งไอ้ปัน แป๊บนึง เออได้ ซึ่งไอ้ปันอะแม่งอยู่อย่างนี้เว้ยแบบเหมือนแม่งอยู่ในมุมจักรพรรดิอะแบบแม่งไม่ไปไหนไม่ได้มันอยู่ในมุมไหมอะมันอยู่ในมุมแล้วมันแบบแม่งตะโกนแบบพี่กูแบบอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยคือก่อนที่พี่กูจะจับทุ่มไอ้ปันแม่งแบบ ไอ้เหี้ยทรมานเลยอยู่ไอ้ปันแม่ง ทรมานนี่ไม่อยากโดนนี่แต่พี่กู ไอ้เหี้ยมีแต่คนนอนเนี่ยพี่กูแม่งยืนอยู่คนเดียวยังไม่มีใครแตะพี่กูได้เลยอะ
กูเสียชีวิต
พี่กูเหี้ยเรื่องไม่คือแบบโคตรไอ้นี่เลยโคตรอี epic เลยอะ
เอาล่ะ ก็จบคลิป
อืม โอเค
<laughs>
บ๊ายบาย